ค่ะวันนี้ เราจะกลับมาพบกันในเรื่องรากตรรกยะค่ะ โดยเขาบอกว่าถ้าสมมุติพหุนามที่มีสัมประสิทธิ์เป็นจำนวนเต็ม a 0 x กำลัง n บวก a 1 x ยกกำลัง n ลบ1บวก a 2 x ยกกำลัง n ลบ2บวกไปเรื่อยๆจนถึงพจน์ a n ลบ1 x บวก a n เท่ากับ0ให้เป็นสมการที่1จะมีรากตรรกยะเศษ r ส่วน s โดยที่ r และ s เป็นจำนวนเต็ม ซึ่งหรมของ r และ s เนี่ยเท่ากับ1แล้วนะคะ r หาร an ลงตัวและ s จะหาร a 0ลงตัวค่ะ ซึ่งเราจะหา เศษ r ส่วน s เนี่ยได้จาก ต่อตรงนี้เลยนะคะ ตัวประกอบ ของ an เนี่ย หารด้วย ตัวประกอบ ของ a 0เท่ากับ r ส่วน s จะได้เป็น รากของ สมการ พหุนามค่ะ อ่าต่อไปเราจะขึ้นการพิสูจน์ การพิสูจน์ เราเริ่มก็คือเราจะแทนค่า x ด้วยเศษ r ส่วน s เนี่ยลงไปในสมการที่หนึ่งเมื่อกี้ แทนค่า x ด้วย เศษ r ส่วน s ลงใน สมการที่หนึ่ง ก็จะได้เป็น a 0เศษ r ส่วน s ยกกำลัง n บวก a 1เศษ r ส่วน s ยกกำลัง n ลบหนึ่ง บวก a 2คูณอยู่กับเศษ r ส่วน s ยกกำลัง n ลบสองบวกไปเรื่อยๆ จนถึง a n ลบหนึ่งคูณอยู่กับ r ส่วน s บวกกับ a n เท่ากับศูนย์ทีนี้จะคูณด้วย s ยกกำลัง n ตลอดทั้งสมการนี้ค่ะ คูณด้วย s กำลังเขียนก่อน คูณ s ยกกำลัง n ตลอด สมการ จะได้เป็น a ศูนย์ ตรงนี้มันคือ r กำลัง n ส่วน s ยกกำลัง n ใช่ไหมคะ ทีนี้เราคูณด้วย s ยกกำลัง n เนี่ยแสดงว่ามันจะตัดกันหมดเนาะพจน์แรกก็จะได้เป็น a 0 r กำลัง n ต่อไปก็จะได้ a 1 r กำลัง n ลบหนึ่งคูณอยู่กับ s บวก a สอง r กำลัง n ลบสองคูณอยู่กับ s ยกกำลังสองบวกไปเรื่อยๆ จนถึงพจน์ a n ลบหนึ่งคูณอยู่กับ r แล้วก็คูณอยู่กับ s ยกกำลัง n ลบหนึ่งแล้วก็พจน์นี้พจน์สุดท้าย ย้ายมาอีกฝั่งหนึ่งก็จะได้เป็นลบ an แล้วก็ s ยกกำลัง n เพราะเราคูณด้วย s ยกกำลัง n ตลอดสมการ ทีนี้จะเห็นว่าในสมการเนี่ยมี r เป็นตัวร่วม ขั้นถัดไปจะดึง r ออก ก็จะได้เป็น a 0 r ยกกำลัง n ลบหนึ่งบวก a หนึ่ง r ยกกำลัง n ลบสองคูณอยู่กับ s บวก a สอง r ยกกำลัง n ลบสาม s ยกกำลังสองบวกไปเรื่อยๆ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดจนถึงพจน์ a n ลบหนึ่งโอ้ย ขออภัยค่ะ a n ลบหนึ่ง s ยกกำลัง n ลบหนึ่ง r คูณอยู่กับ r เท่ากับลบ a n s ยกกำลังลบ a n s ยกกำลัง n ให้เป็นสมการที่สองเอ้ยขออภัยค่ะ อันนี้สมการสามเมื่อกี้อันนี้ลืมใส่ อันนี้สมการสองนี่สมการสามทีนี้ เมื่อกี้จากสมการสองของเรา และจากสมการที่สองนะคะ จะได้ a หนึ่ง r ยกกำลัง n ลบหนึ่ง s บวก a สอง r ยกกำลัง n ลบสอง s ยกกำลังสองบวกตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดจนถึงพจน์ a n ลบหนึ่ง r s ยกกำลัง n ลบหนึ่งบวกพจน์ a n s ยกกำลัง n เท่ากับลบ a ศูนย์ r ยกกำลัง n ค่ะครั้งนี้จะเห็นว่ามี s เป็นตัวร่วม ครั้งนี้เราจะดึง s ออกค่ะ จะได้ a หนึ่ง r ยกกำลัง n ลบหนึ่งบวก a สอง r กำลัง n ลบสอง s บวกไปเรื่อยๆ จนถึงพจน์ a n ลบหนึ่ง r ยกกำลัง r r เฉยๆ แล้วก็ s ยกกำลัง n ลบสองบวก a n เฮ้ย a n s ยกกำลัง n ลบหนึ่ง r คูณกับ s เท่ากับลบ a ศูนย์ r ยกกำลัง n ให้เป็นสมการที่สี่ทีนี้เราจะเห็นว่า อันนี้สมการที่สี่กับสมการที่สามไอ้ข้างในตรงเนี้ยที่เราดึง r กับ s ออกเนี่ย ข้างในอะมันคือจำนวนเต็ม อนุญาตเขียน เนื่องจาก a หนึ่ง r ยกกำลัง n ลบหนึ่งบวก a สอง r ยกกำลัง n ลบสอง s บวกไปเรื่อยๆ จนถึงพจน์ a n ลบหนึ่ง r ยกกำลัง r s ยกกำลัง n ลบสองบวก a n s ยกกำลัง n ลบหนึ่งเป็นจำนวนเต็ม ดังนั้น r หารขยับนิดนึง ลบ a n s ยกกำลัง n ลงตัว และเนื่องจาก อีกบรรทัดดีกว่า a หนึ่ง r ยกกำลัง n ลบหนึ่งบวก a สอง r ยกกำลัง n ลบสองบวกไปเรื่อยๆ จนถึงพจน์ a n s ยกกำลัง n ลบหนึ่งเป็นจำนวนเต็มด้วย ดังนั้น s หารลบ a ศูนย์ r กำลัง n ลงตัว แต่หรมเนี่ยของ r กับ s เนี่ยจะต้องเท่ากับหนึ่งเพราะฉะนั้น R หาร an ลงตัว และ S หาร a 0ลงตัว การพิสูจน์ก็ประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะไปขึ้นตัวอย่างโจทย์กันในคลิปถัดไป